เออ
ป้าดคือห้าฝาปิ่น
หวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคน
เฮ้ย
เออ
คือห้าฝาปิ่นเลย จนอยู่บ่ได้
เออ
จังไหนมันได้ดังคักไปไหน
มันยังฝันดีกว่าเก่าบัดนี้
บ่
เออ
มาดิให้ฝันดีว่าเขา
ยังฝันดีกว่าเก่า
ไอ้หยา
ฤาษีตาไฟกับน้ำมาส่งนี่ต้นลูก
เออ
ปู่ว่าซั่นแล้วว่า
เออ
เออ
บัดนี้เราบัดจะได้สร้างกุฏิไหมอ่ะ
แต่มันเขาเฮ็ดกับลูกกูคักว่าซั่น
เออ
น้ำมาส่งเราก็ได้เสียใจหลายศูนย์
อ้าว
อันศูนย์อันเท่าศูนย์เนี่ยล่ะ
มื้อแลงน่ะสิปลุก
เออ
ปลุกฤาษี
ฝันคักฝันแน่
มื้อแลงสิปลุกฤาษีสิ
เออ เออ สาธุ สาธุ สาธุ
ตามจนเจอเนาะ โอ้โห เปลี่ยนเวอร์ชันใหม่แล้ว ไล่ฮอดเสือบาด
หาหม่องสอดบ่ หาหม่อง
เอาเป็นจังได มาจังได
จังคักบ่ดิ มื้อแลงก็ว่าสิปลุกฤาษีอ่ะ
ฝัน ฝัน ฝัน
เบิ่งเด้อ
โอ้ย สาธุเด้อ ยูทูบเบอร์ทุกคนก็ได้ เอาน้ำมาให้ก็ได้
อ่ะ
เออ
โอ้โห
บัดนี้สิได้เฮ็ดโกดังนะบัดนี้
บัดนี้มีน้ำหลายเด้อ เอฟซี
อ่ะ
ก็สิบ่ได้กินข้าวกับมัน
กินข้าวกับน้ำแล้วเจ้า
กินข้าว
กินกับน้ำบัดนี้เทน้ำใส่ถ้วยก็สิจ้ำน้ำเด้อบาดเนี่ย กินหยังก็แล้วเนาะ
บัดนี้เลยให้ถนัดติ
เออ มื้อเช้านี่กินได้สามสี่คำพอดี อัน
เป็นไหนก็
ยูทูบเบอร์มันมา
เป็นไหนก็
ไอ เอฟซีก็เลยเท่ากินซะก่อนนั่นเด้มื้อ
เป็นไหน เป็นไหน มื้อคืน มื้อแลงก็ว่าสิปลุกฤาษี
เอาเรามาส่งตั้งเมื่อคืนนี่
บ่
ฝัน เออ ฝันคักฝันแน่
ใกล้มื้อแล้ว
เออ ทั้งคนเต็มเลย ทั้งผู้น้อย ผู้เฒ่า ผู้โถ ทั้งยังเต็มอยู่เนี่ย
ใกล้มื้อแล้ว
ดีใจหลายว่ามาอยู่นำ ดีใจหลาย เออ เป็นเมืองหนึ่งเลยล่ะอยู่เนี่ย เป็นบ้านเป็นเมืองเลยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพอนี่เด้อ นี่เด้อ
เอา
จะเขียนออกมาเด้อ
ครับ ครับ ครับ
เป็นบ้านเป็นเมืองเลยอยู่เนี่ย
ไปก่อน
เออ
คือว่าใกล้มื้อแล้ว
เออ มื้ออื่น เขาสิมาอีกอยู่มื้ออื่น
มื้ออื่นติ
มื้ออื่น สิไปก็บอกว่ามื้อคืนมามื้ออื่นแล้วมาคุ้มให้ลงอีกหรือบาดเนี่ย
เออ
เออ
มันคือสิหลายตัวแต่ปุ้ยมาคุ้มลงอีกหลายตัวแต่ปุ้ยแต่นี่ก็เอฟซีมันก็ง่วงปานไก่ตาแตกแล้วหลายตัวหลายว่าซั่นดอก ลงไปลงไป เออ ปูผูกเสียกมันไว้ ปูบ่ได้ปล่อยซั่นละว่า
โอ้ย ผูกเสียกไว้อย่างนี้
ปูสิแก้สีเสียกมันละว่าเนอะ
โอ้ ผูกเชือกไว้แล้ว เออ แต่ว่าจะแก้ออก
เออ
เอ้า
คุ้มให้ลงเลยบาดเนี่ย
เออ
เออ
โอ้โห
ฝันดีดี มันขึ้นไงหม่องไม่ฝันดี ฝัน
มาคืนแรกแม่นบ่ครับ
คืนแรกเลย นอนคืนแรกเลย เมื่อคืนเนี่ย
ป๊าด พี่น้องเอ้ย เคยเห็นแต่อยู่ในผ้าเหลือง แต่ว่าแพแตกก็ต้นนี่
แตกแล้ว ม้างถิ่มแล้ว
ม้างถิ่มแล้ว
แม่น
แตกแล้วแพ
แตกแล้ว ม้างถิ่ม ม้างมันแล้วคักดอก
โอ้โห
ย่านผู้หวังเดียวไปหาอยู่หากิน
โอ้โห
โอ้ย สิม้างถิ่มอ่ะ
บ่เหลือฮอดไม้ด้วยนี่
เออ
ไม้ก็บ่เหลือ
เหลือ เขาไปม้างเบิด
865 พี่น้อง แพแตกเลย
เออ
มาอยู่หม่องใหม่พี่น้องเด้อ ย้ายมาอยู่หม่องใหม่
เออ บ่บอกสังกัด บ่บอกพิกัดดอกมึง
หายากครับ
บ่บอกพิกัดดอก เออ
มาอยู่คืนแรก
เป็นจังได๋ก่อน
ได้ตัวไหน
เอ้า ปู่ฤาษีตาไฟเราคุ้มให้ลง
เออ
แก้เสียก
แก้เชือกแล้ว
เออ
ปล่อยเชือกแล้ว
ปล่อยเสียก
ไอ้ยา
โอ้โห
จำได้บ่ ก่อนสิได้อัน 685 น่ะ
เออ เออ
เพิ่นว่า
050 น่ะ
โอ้
เออ
โอ้ ตัวที่แรก แดงจึ่งขึ่ง
เออ
ตัวนี้สิ
ขึ้นมาน่ะ
ว่า อันนี้ฝันได้อยู่หน้าพระประธานอยู่ ก่อนสิมาวัดแพ
โอ้
เออ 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 050
เออ ได้ก่อนนั่น 685 เด้
แม่น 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 แม่น
โอ้
มาคุ้มลงมาขึ้นเนี่ย
เออ
ลงไปลูกลงไป เฮ้ย นั่นมันไหวปู่ เออ ผู้ใดบุญหลายก็สิได้หลาย
เออ
เออ ได้เป็นร้อยล้านพุ้นละแล้ว
อย่าถิ่ม
ผู้ใดบุญหน่อยได้หน่อย ผู้ใดบ่มีบุญบ่ได้เลย
เออ
ครับบ่ เออ ยังสวนบ่เซาอยู่แล้วน่ะ
เออ
เออ
ตัวนี้
รุนแฮง
050 นี่บ่ให้ถิ่ม
บ่ให้ถิ่ม
เอ้ย
ลงคุ้มให้ลงพร้อมมื้อคืนนี่ ลงไป ลูกลงไป แต่นี่มันหลายแล้วปู่ หลายก็สร้าง ผู้ใดบุญหลายสิได้หลายแล้วว่า ได้เป็นร้อยล้านแล้วว่า
มันนั่น มันแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
เกิดเขามักตัวนี้
เออ ผู้ใดวาสนาหลายสิได้หลายอยู่ซั่นแล้วว่า
050 เนี่ย
ร้อยล้านเลยซั่น เออ 050 นี่
เป็นไปได้เด้
เออ
มันสัญจร
เอ้า มันบ่มีฮากคือแพ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีฮากแล้วเด้อ
<laughs>
เสาหลายต้นอยู่ สังเกตทางใต้พ่น พ่นปลวกเนี่ย บ่อีหลีเติมน้ำหน่อยเบิ่งดูพ่นปลวก
เออ
ความพ่นปลวกเนี่ยน่ะ
เออ
นั่นน่ะ
พ่นปลวกอยู่ใต้
ว้าย อยู่ใต้พุ่นน่ะ
โอ้
แม่เลยพ่นปลวก
แสดงว่ามี 050 ห้ามถิ่ม
เออ ห้ามถิ่ม ห้ามถิ่มแล้วว่า ลงไปลูกลงไป เอามันหลายตัวนี่ปู่ เอาไปก็ลงไป ผู้ใดบุญหลายได้หลาย
มันแล้วแต่บุญไผบุญมัน
บุญไผบุญมันนั่น
แม่น
ผู้ใดบุญหลายได้เป็นร้อยล้านแล้วว่า
แม่น
เออ
แล้วเอฟซีโทรมาบอกว่าเขาซื้อเป็นแสนแล้ว
บ่
แม่น ปู่สิทธิ์ ปู่สิทธิ์ อย่าบ่เอา บ่เอาบ่ได้แล้วว่า เกิดมันมาตัวนี้ ปู่เฮาสิเฮ็ดจังได๋ซั่นดอก
เออ เออ เออ
เขาเลยขึ้นบินไปสักวัน
มา สิเขียนให้อีก
นั่น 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 เห็นบ่
ปากกาแดงตัวไอ้เมียน เออ เออ
มันต้องแดงอยู่คือแม่นบ่
แดง เออ มันเครื่องตัว
โอ้
เนี่ย
ตัวแดงจังแม่น
เออ เอาใบไม้โลดเนี่ย
เออ เออ เออ
มันนั่นสีน้ำเงิน เออ
โอ้ย
เขียนก็ต้องให้
เพิ่นบ่ให้แตะ
เขียนก็ต้องให้ทิศ
เพิ่นบ่
เสี้ยงจานสามตาเขียน
เออ
เพราะมือศักดิ์สิทธิ์มันนี่
ปู่ฤาษีคือเก่า
บ่ ปู่คือเก่าล่ะ
แม่นอยู่นี่ เฮาก็เป็นอาสมเฮาคือเก่า
เออ อาสม เออ ยืมเป็นอาสมเลยเด้อ ญาติพี่น้องก็ได้
เฮา
เออ ผู้เจ้าของสถานที่ก็ได้ ยืมเป็นอาสมเนี่ย เออ หาโซ่ข้าหมานสามตัวโป้
สิได้สร้าง
ไปซื้อซีซื้อทาง
แม่น
เออ เฮ็ดอาสมเจ้าของเอง
แม่น แม่น แม่น
บ่ได้ยาก
บ่ก็บอกอย่างนี้ เพราะว่าท่านมีหม่องอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อ พี่น้องเอฟซี
มันสิว่าเขียนเทิงๆ เอาเด้อ
เออ เออ
ที่ลงมาใต้ให้
เอาง่ายๆ ว่าเพิ่นบ่ทันมีหม่องอยู่ เพิ่นยังเร่ร่อนอยู่พี่น้องเอฟซี เพิ่นก็อยากมีเงินซื้อที่ซื้อทาง
แม่น
แต่แม่นสามตัวแตกนี่ก็อย่าถิ่มเพิ่น อย่าป๋าเพิ่น นั่นน่ะพี่น้องเอฟซี
อ๋อ เขียนให้จะจะ จะจะเลย
เขาพูดจังที่สิบ้าวะพี่
เขียนให้จะจะ
เขียนให้จะจะพี่น้อง
อ๋อ
ยัดสินเด้อแล้วว่าพี่น้อง 050 แล้วว่า
โอ้
มาคุ้มให้ลงมาอีกเด้อบาทนี่ ตัวคุ้มให้ลงเด้อบาทเนี่ย
เออ ตัวคุ้มให้ลงนี่ละ 050 ป๊าด ตัวใหญ่มันเกลื่องเลยพี่น้อง
เบอร์พร้อมเด้อบาทเนี่ย
เออ เบอร์นำ เบอร์นำ หาเขาอยากสมอยากสร้างซอย ป๊าด พี่น้อง ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยบัดนี้ เต็มกระดานนายะ ตัวเดียวโคโล
คุ้มให้ลงแม่ว่ามันหลายแล้วปู่
เออ
ลงไป ลงไปเสียปู่ท่านว่า
เออ
เออ บ่ลงก็บ่ได้ ย่านลาวให้อีก
เอา ยกไปเบิ่ง ยกไปเบิ่งพี่น้อง
ถ่ายหน้าถ่ายตาเลยเด้อ เพราะว่า
ต่อไปนี้ผู้ใดบ่ถ่ายหน้าบ่ให้ถ่ายเด้อ
สละผ้าเหลืองออกแล้ว
ถ่ายได้ ถ่ายได้
เออ อยู่แบบสำบายใจ
แม่น แม่น ครับผม มันจังสิได้เฮ็ดได้สร้าง
050 นี่มันจะใส่ เพิ่นคุ้ม
โอ้ คุ้มลงเมื่อคืนนี่ โอ้ ปู่ฤาษีตาไฟน่ะ คุ้มลงเมื่อคืนนี่
โอ้
มันหลายแล้วปู่ตัวนี้ เอฟซีงงว่าที่เบิดแดนแล้วว่าซั่นดอก เออ
ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง เอฟซี
ลงไป ลงไปซั่นหลาย บ่มีหยัง ผู้ใดบุญหลายได้หลาย ผู้ใดบุญน้อยได้น้อย ระวังสิ
เออ
ผู้ใดบ่มีบุญบ่ได้เท่าใด ผู้ใดสิสอต่อแล้วคดโกง
เออ
ว่ามันจิบหายไว้บ่เทิงตระกูลมันแล้วว่า
อะหยัง
โอ้ ไม่แห้งแต่ปู่ว่าซั่นดอก ว่าก็ตั้งของปู่เอง ปู่เองว่าซั่น
เออ
ปู่ฤาษีตาไฟปู่เอง
เออ
บ่แม่นปู่สามตาดอกว่าซั่น
เออ
บ่แม่นปู่กลางแพ เป็นเซากลางแพเด้อ เออ กลางโคกกลางป่าแล้ว
เออ จนได้สิมีอาสมเป็นของเจ้าของได้บัดนี้ แม่นบ่
ถ้าปู่ให้อีกก็ผู้ใดโชคได้มันหลายๆ ก็ เออ บ่ได้หลายก็ได้จักงานคืองานเก่าดอก บ่ได้ปลูกตูบเป็น
พอได้มีหม่องอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
พอได้มีหม่องอยู่ หม่อง
เป็นหลักเป็นแหล่ง เออ แต่ว่าก็สิบ่อยู่ดอกแถวๆ มื้อพู้น มักอยู่ติดโขง
โอ้
มักติดโขงที่สุด
สิไปหาซื้อติดโขงบ่เลยติ
ได้เครื่องงานก็ยังดีเด้อเนี่ย
พอดีมีหม่องอยู่หม่องเซาเนาะ
เออ พอได้ปลูกสะสมจักสี่ต้นห้าต้นหั่นน่ะ แต่ที่เฮ็ดต้นเดียวเขาสิว่าศาลพระภูมิอีกล่ะ
เอาจักสี่ต้นห้าต้นเลยติ
เออ
ต้นเดียวเขาจะว่าศาลพระภูมิเนี่ยเนาะ
ศาลพระภูมิเดียวต้นเดียว
เออ พี่น้องเอฟซีทุกท่าน ฝากไว้เป็นแนวทาง
เน้นให้เพิ่นนะ
ขออนุญาตนะครับ ก็เอาน้ำใหม่ได้นะ
โอ้ย สาธุเด้อ สาธุเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ เออ ยูทูบเบอร์ทุกคนอะไร เออ แอดมินบอกเพิ่นเอิ้น
แม่น มาช่วยกัน
เออ แอดมิน แอดมิน ยูทูบเบอร์ล่ะทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณหลาย เอาน้ำ เอาในมาให้อยู่ให้กิน คุณไว้หัวใจก็เลยออกมา
โอ้ บ่สำบายใจเจ้าของนี่ล่ะ
แม่น สำบายใจเจ้าของนี่ล่ะ
ครับผม
มาที่สำบายใจบาดเนี่ย
เออ เออ บาดนี้บ่ต้องลี้
เออ บ่ต้องลี้
บ่ต้องบัง
บ่ต้องบัง บ่ต้องใส่อีโมงแล้ว
หน้าตารอมันจะไปให้ลี้
โอ้ย
เออ
เออ
แห่งว่า
ทั้งดำคมปานนี้แหม
เออ
โอ้ มีผมแน่นี่ มีผมแสกกลางพร้อมไว้ให้สิจับ
อันนี้ของแท้
เออ
โอ้ ครับ อันนี้
เอาเพิ่นมาหรือเพิ่นกลับเลย
เพิ่นสิกลับตัว
โอ้ เพิ่นสิกลับติ